มีเรื่องอะไรวะ ทำไมไม่ออกมา เฮ้ย มีควัน เปิดประตู เฮ้ย ล็อก ทำยังไงดีวะ ก้อนหิน
แต่ ตัวเองเตรียมถุงไว้พี่หน่อยดีพี่ไม่ได้เตรียมมาอะ โอเค โอเค เฮ้ย นี่ มาทุบกระจกรถฉันทำไม จ่ายค่าเสียหายมาเลยนะ
ผมไม่มีเวลาคุยกับคุณ
อะไร
นี่นาย นี่นายมาทุบกระจกรถฉันทำไมเนี่ย
นี่คุณตอบผมทำไม ก็เมื่อกี้ผมเดินผ่านมา มีคนขอความช่วยเหลือจากในรถ และในรถคุณก็มีควันออกมาด้วย ผมก็เลยเอาก้อนหินทุบกระจกคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ถามเขาดู
มันจะเป็นไปได้ยังไง คนขับรถฉันก็อยู่นี่
ลองเปิดประตูดูสิ
พี่โอ๊ต นายเล็ก มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไง
เออ ผมคิดว่าไม่มีอะไร ผมก็เลยเปิดแอร์ในรถทิ้งไว้ครับ แล้วก็ไปคุยโทรศัพท์กับแฟน ที่รัก เปิดแอร์แล้วล็อกรถไว้ คงไม่มีใครมาทำอะไรหรอกมั้ง ฮัลโหลที่รัก พี่ก็คิดถึงเราอยู่นี่ไง
นายก็รู้ ว่าพี่โอ๊ตเขาต้องมีคนดูแล24 ชั่วโมง
คุณไปครับ ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว คุณไปอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ถ้าฉันมีคนขับรถแบบนาย ฉันไม่มีดีกว่า ฉันไล่นายออกฉันไล่นายฉันไล่นาย
คุณไป ผมขอร้อง
เอากุญแจรถฉันมา
ครับ
ไปได้หรอ ไปสิ เออ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ ฉันเข้าใจคุณผิดแล้วก็เผลอตบหน้าคุณไปนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ทีหลังก็ระวังกว่านี้ด้วยนะครับ
พี่โอ๊ตเป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยว กลับบ้านกันนะ